คุณยายอายุ70กว่าปี ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง อยู่กับลูกชาย2คน ซึ่งเป็นใบ้พูดไม่ได้ คุณยายก็ต้องทำอาหารด้วยเตาฟืนเลี้ยงลูก
เจริญพรยาย
ยายผ่านจ้า
คุณยายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
72
72แล้วนะ
จ้ะ
อ๋อแล้ว72แล้ว บ้านเนี้ยอยู่กี่คน
3 คน
3คนมี
คนใบ้คนน้องชายทำบะหมี่คนนึงชายคน
3คนก็คือมี
ใบ้
เป็นใบ้คนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่ง
ทำงานลงมี
อ๋ออีกคนหนึ่งทำงานได้อ๋อ
ทำงานลงมีคนนึง
ก็คือทำงาน1คน แล้วก็เป็นใบ้ แล้วคนเป็นใบ้เนี่ย ทำงานไหม
ป้าไม่ได้ทำ
ไม่ทำงานก็อยู่กับยาย
ยาย
และคุณยายตอนนี้ มีเงินใช้จ่ายจากไหน
ลูกชายไม่มีเงินสดแต่มีเงินเซ็นเขา
หมายถึง
เซ็นกับข้าวเซ็นเขา
เวลาไปซื้อกับข้าวก็ไป
ไปเซ็นเขาเงินออกก็ให้เขา
อ๋อคือไปเชื่อไว้ก่อนไปเซ็นไว้ก่อน
เชื่อไว้ก่อน แหละ
แล้วก็ลูกเงินออกมาก็
ก็ไปใช้จ่ายเขา
ใช้จ่ายเขา
ก็ประมาณก็จ่ายค่าข้าวประมาณ 3,000 นะเดือนนึงอ่ะ
เดือนเดือนหนึ่งนะ
3,000
และยายมีโรคประจำตัวไหม
ใช่โรคประจำตัวไม่มี
ไม่มีเลย แล้วตอนนี้เป็นอะไรไหม ทางขาเขิดอะไรเงี้ย
ขาเป็นที่ขากระตาหูนั่นแหละ
อ๋อหูเป็นอะไร
หูไม่ได้เคยได้ยิน
อ๋อหูไม่ค่อยได้ยินแล้วอ๋อตาล่ะเมื่อกี้บอกตาเป็นอะไร
ตาเป็นต้อกระจก
ตาต้อกระจกนะ
ไม่ตา
ผ่าเมื่อไหร่อ่ะ
ผ่าวันที่11
นี่เบ็ด
ที่จะถึงที่10ที่11ที่จะถึงเนี่ย
อ๋อที่จะถึงเนี่ยนะอ๋ออย่างอื่นไอ้พวกเบาหวานความดันอะไรไม่มีอ๋ออันนี้ยายก็มีพื้นที่ตรงนี้นะเนี่ยอันนี้คือห้องที่อยู่กันเนี่ยนะ
ต้องอยู่
อ๋อ
ลูกชายนอนในห้อง
ลูกชายนอนห้องนี้
นะ
อ๋อข้างๆนี้นะ
มา
สองคนนะ
จ้าสองคน
และยายอยู่ห้องนู้น
ยายห้องนี้คนเดียว
อ๋อ
ก็พังหมดแล้วห้อง
ฮะ
พังหมดแล้วห้อง
พังไงเดี๋ยวไปดูหน่อย
พังหมดประตูตรงหน้าต่าง
อ๋อ เดี๋ยว พัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋ออยู่ตรงนี้ พัง
ห้องกลางจริงอ่ะหน้าต่างเราเปิดไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยายมานั่งก่อนนะ
ที่เดิม
แล้ว ใครเป็นคนทำอาหารนะยาย
ยายทำเอง
ทำอาหารนะ อ๋อทำเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
ไปทำงานแล้วก็
ทำงานเอาข้าวไปกินอะไร
อ๋อทำเป็นคนทำนะ
ต้องยายทำเอง
อ่ะคุณยายเดี๋ยววันนี้อาตมามีสิ่งของมาให้คุณยายนะอ่ะเอาข้าวสารมา
ข้าวสารหอมมะลิ
นี่เป็นข้าวสารนะยายนะเอา มาอีก ข้าวสารมาให้ยายไว้
ข้าวสารหอมมะลิ
3 ถุงนะยายนะเอาน้ำดื่มมาน้ำดื่ม มา4 แพ็ค
น้ำมา
อันนี้เป็นไข่ไก่นะยายนะไข่ไก่2 แพ็คไข่ไก่2 แพ็ค นี่เป็นปลากระป๋องนะยายนะปลากระป๋อง20ปลากระป๋อง20 กระป๋อง อันนี้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันพืช4 ขวด4 ขวด ทำกับข้าวเองไหมยายเองนะอันนี้เป็นมาม่ายายนะมาม่าเป็น1 ลัง มาม่าเป็น1 ลัง อันนี้เป็นนม ทานนมไหมยายทานดีแล้วนะทานนมนะ ดีแล้ว นมมาอีก1 ลัง เป็น2 ลัง แล้ว ก็นี่เป็นขนมนะยายนะ เป็นขนม ยายเอาไว้ทานนะ ยายนอกจากสิ่งของทั้งหมดนี้นะนอกจากหมดนี้แล้วเดี๋ยวอาตมาจะมีตังค์มาให้ด้วยขอตังค์ 1,000 บาท เดี๋ยวอาตมาให้ยายไว้ 1,000 นะเอาไว้ใช้ ซื้อกับข้าวกับปลานะยายนะ เสียค่าน้ำค่าไฟ ยายเอาไว้ใช้นะ ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงต่อไป